สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้รายการปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันนะครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวนะครับ เป็นร้านกาแฟ และก็เป็นโฮสเทลด้วยนะครับ เป็นร้านที่ตกแต่งสไตล์ น่ารักน่ารักเป็นแบบมินิมอลนะอีกแล้วนะครับซึ่งซึ่งเป็นสไตล์แบบนี้ก็ใช้ของตกแต่งน้อยชิ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ดูรู้สึกว่าเป็นคลาสสิกนะครับ เป็นโมเดิร์นขึ้นมานะครับ ร้านชื่อร้าน โทนะครับ คือภาษาอังกฤษคือ two T W O นะครับ แต่ออกเสียงแบบภาษาไทยคือเอกโทตีนะครับ ก็เป็นใช้คำว่าโทนะครับ เป็น Bed and Cafe นะครับ เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่แปดโมงครึ่งตอนเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นโดยประมาณนะครับ ร้านก็ตกแต่งสไตล์น่ารัก ร้านพิกัดร้านอยู่ โค้ง แจ่งศรีภูมิ นะครับ ด้านในนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ วัด ชัยศรีภูมิ แต่อยู่คนละฝั่งกัน อยู่คูเมืองด้านในนะครับ เรียกว่าถนนศรีภูมินะครับ ผมให้ดูบรรยากาศภายนอกของร้านเขานะครับ ร้านก็มาจาก ตลาดสมเพชรนะครับ ผ่านแยกสมเพชรมา ก็เลาะคูเมืองด้านซ้ายมานะครับ ก็จะถึง ร้านจักรยานนะครับ ชื่อร้านทรงจักรยานติดกับทรงจักรยานเลยนะครับนะครับ เป็นร้าน นะครับ ขายกาแฟนะครับ แล้วก็มีน้ำผลไม้ นะครับกลั่นเย็นนะครับ ซึ่งหากินค่อนข้างยากในเชียงจังหวัดเชียงใหม่นี่มีไม่กี่ร้านนะครับ ก็เครื่องดื่ม ก็มีหลากหลายนะครับ มีทั้งเครื่องดื่มร้อนและเย็นนะครับ สามารถที่มาใช้บริการได้ ห้องพักก็เป็นโฮสเทลมีสองชั้นนะครับ ชั้นที่สองกับชั้นที่สาม ช่วงนี้ยังไม่ถึงกับเป็น high season ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแต่เข้าสู่ช่วงของ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ร้านก็จะมีชั้นสองให้บริการเป็นห้องพักนะครับ ห้องหนึ่งก็พักได้สองคน ราคาต่อคืนก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หากจะมาพักเพิ่มก็สามารถเสริมเตียงหรือที่นอนเข้าเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็คิดเพิ่มอีกหัวละประมาณห้าร้อยบาทต่อคืนต่อคนนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศของร้านนะครับ ร้าน รีโนเวทนะครับ จากตึกแถวเก่านะครับ ผมให้ดูนะครับ บรรยากาศของร้านนะครับก็ร่มรื่นนะครับ ในช่วงด้านหลังนี่จะจะเป็นสงบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวนิดหนึ่งนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันนะครับ พามาดูแล้วก็เป็นการส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็นี่ก็เป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี แบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูการตกแต่งการ decorate ร้านของเขานะครับ เป็นบรรยากาศที่น่านั่งนะครับและมีความเป็นส่วนตัวนะครับสูงมากนะครับร้านชื่อร้าน โทนะครับ หรือทูนั่นเองนะครับ ย่อมาจาก ไม่ใช่ย่อมาจากคือมาจากคำว่าทูภาษาอังกฤษนั่นแหละครับ แล้วก็ออกเสียงเป็นเอกโทตีนะครับก็เป็นโทนะครับร้านอยู่ที่ ถนนชัยศรีภูมินะครับตรงแจ่งชัยศรีภูมิ คูเมืองด้านในนะครับมาจากง่ายๆมาจากตลาดสมเพชรนะครับก็ตรงมาเลาะซ้ายมือมานะครับผ่านธนาคารกสิกรไทยนะครับแล้วก็ก่อนจะถึงร้านซ้งจักรยานอยู่ซ้ายมือนะครับ ตกแต่งนะครับสไตล์โมเดิร์นน่ารักนะครับก็ให้ดูนะครับบรรยากาศของร้านก็คลาสสิกนะครับมีความ หรูและเรียบง่ายนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันผมพามาเที่ยวหลายๆแบบหลายๆรูปแบบนะครับอันนี้ก็เป็นร้าน เขาเรียก Bed and Cafe นะครับ เปิดทุกวันนะครับ แปดโมงเช้า แปดโมงครึ่งตอนเช้าโดยประมาณจนถึงห้าโมงเย็นนะครับก็ signature ร้านก็เป็นเรื่องของน้ำผลไม้นะครับกลั่นเย็นนะครับ ก็มาดูจากรายการเมนูแล้วก็ยังมี เฟซบุ๊กของ ร้านมีเพจของร้านด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับรายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันนะครับพามาเที่ยวสถานที่แปลกๆใหม่ๆนะครับ แปลกตานะครับแล้วก็มาใช้บริการได้เป็นการส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของจังหวัดเชียงใหม่เรานะครับอย่าลืมนะครับแล้วมาเที่ยวกันมาใช้บริการกันนะครับสวัสดีครับ